สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stormgate กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Broken Crown กันอีกครั้งหนึ่งฮะ วันนี้เราอยู่กับคุณเลนนี่นะฮะเล่นเป็น Infernal Host สีน้ำเงินอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะอยู่ใน league Master หนึ่งนะฮะหรือว่า เอ็ม หนึ่ง นั่นแหละนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม นะฮะเล่นเป็น Infernal Host สีแดงอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะอยู่ใน league เอ็ม หนึ่ง ด้วยกันนะฮะ อ่า เหมือนกันด้วยกันเออนั่นแหละนะฮะ league เดียวกันนะพูดง่ายๆนะครับอ่าตามนี้ ซึ่งจังหวะนี้ฝั่งสีแดงเปิด base สองก่อนนะสีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับผม อ่า แล้วยังไงต่อครับ ฝั่งสีน้ำเงินมีการสร้างเอ่อตัว Tribute Pile ด้วยนะ อืมแล้วก็มีโอ้ Iron Vault ไว้นี่เลยนะ Infernal Military Production Structure เอาไปสร้าง unit พื้นฐานนะ อ่า อืมเขาทำแอนิเมชันสร้างใหม่นะเนี่ย เออแต่ว่าไอ้แอนิเมชันเอา Imp มา ระเบิดตัวเองแล้วก็ขุดหลุมเนี่ยก็ยังอยู่นะแต่ว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างนี้จะเป็นการงอกขึ้นมาจากพื้นนะฮะ Tribute Pile Gremlin Gremlin เป็น unit ที่ควบคุมไม่ได้นะแต่ว่าจะทำหน้าที่เหมือน ป้อมปืนนะป้อมปืนที่มีชีวิต <laughs> เลือดน้อยมากนะฮะหกสิบห้าเองนะ damage เท่าไหร่ damage แปดนะซึ่งจะ spawn มาจากตัว Tribute Pile นะ อ่า โอเคตอนนี้มาแล้วนะ Shrine นะครับ สิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างหลักนะฮะแล้วตรงนี้อะไรนี่มีตัวผีเสื้อบินเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยเหรอ <laughs> อันนี้เป็นเพชรนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื้อ ได้จากร้านค้าของเกมนะซึ่งมันไม่มีผลอะไรต่อตัวเกมนะมันแค่สวยงามไม่เฉยนะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ใช้ใช้แมวใช่ปะ น่าจะแมวแหละนะดูทรงแล้ว อันนี้อะไร Ritual Chamber เอาไว้อัปเกรด Conclave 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 รู้สึกว่าจะเอาไว้สร้าง unit อีกประเภทหนึ่งแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหเปิด Effigy มาฝั่งนี้นะ Effigy ก็ทำหน้าที่ในการขยาย Shroud นะฮะ Shroud Generator อ่าวิธีการสร้าง Effigy ก็คือใช้จากอ่า skill ของตัว Shrine นะมันเป็น skill สร้างจากตัว Shrine ก็คือฐานใหญ่นั่นแหละนะ ตรงนี้มาแล้ว Iron Vault มีอะไรครับฝั่งสีแดงเปิดเป็น Brute นะฮะชื่อว่า Blood Blood Gore นะฮะชื่อเท่มากเลยอ่าแล้วฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไง มีทราบนะฮะยังไม่มีอะไรโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ขึ้น Greater Shrine เรียบร้อยนะฝั่งสีน้ำเงิน อ่าฐานใหญ่ tier สองนะ <coughs> อ๋อ มี Brute มาแล้ว อะไรนี่ Infernal Theorist นะฮะ โอ้โห เป็นชื่อที่แปลกมากเลยนะ นักทฤษฎี Infernal <laughs> ตัวนี้ชื่อ Doom ตัวนี้ Dust Veil Prophet อ่า ก็ชื่อเท่ดีนะ Gaunt Unit Gaunt อันนี้ อ่า Bouncing Chakrams
Dimensional rift detected. A stormgate will activate soon.
โอเค Stormgate บริเวณซ้ายบนตรงนี้กำลังจะเปิดนะ คือตัวก้อนนี่จะเป็น unit ขว้างจักรนะ แล้วจักรจักรที่มันขว้างไปเนี่ยก็จะเด้งไปหาศัตรูอีกเอ่อสองตัวนะ นี่ไงที่มันบอกไว้นะ แล้วก็จะทำ damage เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก
A stormgate has appeared.
นับจากเอ่อเป้าหมายหลักนะฮะ เป้าหมายหลักเข้าเท่าไหร่ ตัวต่อไปก็จะโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อืม แล้วนี้อะไรเนี่ย Hellforge เอาไว้อัปเกรดนะฮะ อัปเกรด skill อ๋อ อันนี้ ฝั่งสีแดงมาโจมตีเอ่อ Stormgate ก่อนนะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินยังไม่มี unit ที่จะวิ่งไปหาได้นะ อย่างนี้ฝั่งสีแดงก็ได้เปรียบสิครับ แตกแน่นอนนะ สีน้ำเงินดูทรงแล้ว โอเค บึ้มเรียบร้อยได้อะไรเอ่ย เขาเลือกอะไรมาฝั่งสีแดง Soul Forge Soul Forge Void Field Armor ศูนย์ เลือด สองร้อย Soul Forge นี่เอาไว้ทำอะไรวะ ผมลืม แต่ว่าเป็น unit ประเภท light นะเนี่ย อ่า Soul Forge นี่มันเอาไว้ buff ปะ ถ้าผมจำไม่ผิด buff สิ่งก่อสร้าง ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ เอาไว้ อ๋อ Soul Forge เอาไว้ Copy Unit เนาะ เออ ใช่ใช่ใช่ จำได้แล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน อุ้ย เราไม่ต่อกันน่ะ คุณต้องวาง Effigy สิ ทำไมคุณไม่วางเนี่ย อันนี้คุณ เดี๋ยวนะเขาเป็นผู้เล่นระดับ Master League เลยนะ ทำไมกัน ฝั่งสีน้ำเงินไม่วาง Effigy เลยนะเนี่ย ขยายหมอก Shroud โดยการใช้สิ่งก่อสร้างเท่านั้นนะ ตรงนี้ไงเนี่ย อ๋อ อิมเข้ามา scout โอ้โห แล้วเอาตัวที่ถือแร่มา scout ด้วยนะเนี่ย scout ไม่พอนะครับ จับสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างเลยนะ Tribute Pile นะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง unit อย่างเยอะนะฮะ มี Hexen ด้วยนะ เป็น Spellcaster นะฮะ เป็น unit support ของฝั่ง Infernal Host นะครับ แล้วก็มีตัว Hellborn ด้วยนะ Hellborn Unit Heavy นะ อันนี้อะไรเนี่ย Molten Touch อ๋อ Molten Touch ทำให้ศัตรู เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดไฟใส่ศัตรูเป้าหมาย จุดไฟใส่สตุยจุดไฟใส่เป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายนั้นจะถูกลด เขาเรียกว่าอะไรนะ การ heal ลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage สิบ สิบ หน่วย ในแต่ละวินาทีเป็นเวลา ห้า วิ โอเค นั่นแหละ ถ้าผมพูดไม่เข้าใจก็ขออภัยนะ เพราะบางทีผมก็งงเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เข้ามาแล้ว อย่างดูเดือดเลยนะ อืม ตรงนี้ฝั่งสีแดงได้เปรียบไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ ฝั่งสีแดงจำนวน unit เยอะกว่านะเนี่ย โอ้โห ก็ไม่น่าแปลกใจนะ คือเขามีตัว Hexen ไว้ support ด้วยนะเนี่ย Scythe of Jedha พลังโจมตีนะ damage หกนี่ จังหวะนี้ว่าไงครับ มาใส่ตรงนี้ต่อนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงฮะ สีมันก็ต้องถอยนะ ตรงนี้เอาตัวเก็บแร่หายไปหมดเลยนะ Phantom โอ้โห Phantom มี spawn มาจาก unit ที่ติด curse จากตัวจาก เอ่อ จากตัว เอ่อ อะไรนะ จากของตัว Gaunt นะฮะ Gaunt เนี่ย ถ้าว่าโจมตีอยู่ในหมอก Shroud เนี่ย มันจะทำให้
Dimensional rift detected.
ศัตรูติดสถานะ
A Stormgate will activate soon.
curse ได้นะ ซึ่งศัตรูที่ติด curse เนี่ย ถ้าตายแล้วมันจะ spawn unit Phantom ออกมานะ อย่างที่บอกไปนะ ตรงนี้เลย Twilight Spire โอ้โห จะ จะขึ้นอากาศยานเหรอ ฝั่งสีน้ำเงินไม่ได้ขึ้นแล้วฮะ จังหวะนี้ ฝั่งสีแดงเข้ามาป่วนแล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งสีแดง โอเค ตอนนี้สีแดงแตกพ่ายนะ ต้องถอยก่อนครับ จังหวะนี้ ยังไงฮะ
A Stormgate has appeared.
เอา Stormgate มาแล้วนะฮะ แล้วฝั่งสีแดง โอเค สั่งสมกำลังเพิ่มเติมนะครับ มี Brood Silvara Moonseye Moonseye <laughs> คือเท่มากแล้วตรงนี้ โอ้โห ยังไงครับ ผมว่าเท่าที่ดูในฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเสียเปรียบนะฮะ ผมว่าสีน้ำเงินเนี่ยยังไงก็ต้องถอยนะครับ สู้ไม่ไหวนะ ตรงนี้มี Imp อย่าบอกนะว่าจะเอา Imp มาพลีชีพ นั่นไงเรียบร้อยครับผม Flame On เรียบร้อยครับผม ส่งเข้าไปพลีชีพนะฮะ อืม ตรงนี้ ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินแตกฮะ ดูจากจำนวน unit ฝั่งสีแดงก็รู้แล้วครับ แล้วเขามี unit ประเภท heavy ด้วยนะ damage อย่างเยอะเลยนะ ตัว Hellborn เนี่ย สามสิบ ถ้าโจมตีใส่ heavy เนี่ยจะบวกไปอีก สี่สิบห้า ก็จะรวมกันเป็น เอ่อ เจ็ดสิบห้า นะ Infernal Armor Armor สิบ อ่า ลด damage ลงไปอีก สิบ หน่วย แล้วตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินมีแม็กมาดอนเข้ามาแล้ว แต่ฝั่งสีแดงได้ประตู Stormgate ไปนะฮะ เอ๊ะ สี สี สีน้ำเงินสิ ไม่ใช่สีแดง เอ๊ะ หรือสีแดง สี สีอะไร อ๋อ สีแดง โอเค ถูกแล้วนะ ได้ อ่า เลือก Void Prowler มานะครับผม โอ้โห unit melee นะฮะ damage เท่าไหร่นี่ สามสิบสี่ เลยนะฮะ อย่างเยอะเลยนะ สุดท้ายแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็ได้กด จี จี ไปนะฮะ เมื่อกี้นะครับ ไม่ไหวนะฮะ จี จี well play นะฮะ แล้วฝั่งสีแดงอะไรเนี่ย I was chilling โอ้โห คือไม่ไหวจริงๆนะ ฝั่งสีแดงเข้ามาขนาดนี้ แล้วสีแดงนี่ได้ประตูไปสองบานเลยนะมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ บานหนึ่งก็จะอยู่บนนี้ใช่ปะ เออ หรือว่าอยู่ตรงกลางวะ อ๋อ น่าจะอยู่ข้างบนแหละนะฮะ ประมาณนี้นะ อ่ะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม ฝั่งสีแดงนะฮะ ผู้เล่น Master League หนึ่งนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ